เธอก็ไม่ได้เป็นคนที่ไม่ได้สวยอะไร ฉันก็เป็นเธอที่ไม่ได้หล่อมากมาย เธอเองก็ผ่านผู้ชายมาเยอะ ฉันเองก็หลอกฟันผู้หญิงมาเยอะ มีคนมากมายต้องเจ็บช้ำเพราะสองเรา
ไอบาไอบีไอโบไอเบ ไอบาไอบีไอโบไอเบโบไอบา
ลุงไหน
ไปเลย
ไหนขอเพลงแตงโมแบบมีลูกคอแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
<laughs> อันนั้นลูกคอหรือว่าไม่สบายแล้วสั่นต้องไปหาหมอไหม
มันต้องร้องยังไงอะแตงโม เดี๋ยวเอาใหม่
แต่เขาบอกว่าคนเราอ่ะ
เอาใหม่นะ เอาใหม่นะเอาใหม่
หมอ มาเอาเขาหน่อยหมอไม่ไหวแล้ว
แตงโมแตงโมแตงโม
เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยพูดคำว่าแตงโม3 ครั้งไม่ได้มันจะเป็นทำนอง
ทำไมอะแตงโมแตงโมแตงโม
ใช่สิเธอรู้แล้วไงมันต้องถามตอนแรกอ่ะเปิ้ลตอนนี้เราอยู่ เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงเหงื่อไหลเข้าตา
ดีดอะไรวะ
มือเปียกอ่ะ
เนี่ย
เก่าไม้ชอบมือเปียกเลยครับมีวิธีเล่นเกมในมือถือยังไงไม่ให้มือเปียก
ทาแป้ง
เอ้าแล้วมือถือมันจะไม่ลื่นเหรอเกิดหนูทาแป้งที่มือแล้วเล่นสไลด์จากที่จะยิงตรงนี้ไปยิงตรงโน้นทำไงอ่ะ
ก็ลื่นไง
เฮ้ยคน
ไหน
พี่กัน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 
ไหนวะ ไหนวะ ไหนมองใส โอ้ผ่านพี่มาเลย เก็บของมันเก็บของ ตัวเดียวกันปะเนี่ย
เอ้าพี่เหรอ
ไม่พี่ก็ยิงคนเนี่ย
เออหนูยิงพี่พี่ยิงคนหนูยิงพี่ล่ะ ไม่มีอะไรเลยเกลือมากพี่ก้องเกลือมาก
เกลือหรือเปล่า ไม่เกลือธรรมดานะเกลือเกลือ ตาก่อนนั้นนี่มันเอาลูกซองตุ้มหัวพี่ตุยเลย ต้องหัดเล่นลูกซองมาละใช่ลูกซองอาจจะแรงก็ได้นะ
จริงเหรอ เฮ้ยคน
โดนมันโดน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เป็นจังไหนนะบักหำ
เป็นยังไงอะปากกำ
หำน้อย
เออ
ว้ามันของแท้อยากได้ sniper rifle จังเลย มันเก็บ
ไม่อยากเลย
กระสุน snipe มา
ค น
ไหนอีกทำไมมันเยอะ
คนใสอะ
นะฮะ คนอุบล
คนใสโอ้คนอุบลบอก
แมน
<laughs> เราก็คนอุบลเหมือนกัน
<laughs> ไม่โดนตัวไหนมาวะ ลองพูดอย่างนี้ทั้งเกมได้ไหม
พูดยังไงนะเมื่อกี้หนูพูดอะไรแล้วอะ เราก็คนอุบลเหมือนกันนะ
ทำไมอีสานมันออกเนื้อวะ
เองคนใสอะ
คนยโส
อย่าโสธร
ยโสโอหัง
เอวเอ เฮ้ยพี่หนูเจอคาว่ะ พี่หนูเจอคา
หนูไม่เล่นเหรอ
โอ้ ปืนธรรมดายังยิงไม่รอด
<laughs> หนูอย่าบูลลี่คาดิ
เจอคนใจอะ
วันเดียวโซ่เอาอีกแล้วเหรอ
ทำไมสำเนียงเราไม่เหมือนเดิมอะ
ทำไมเราไม่ มันต้องไปใส่ ภาษาอีสานเสียงมันจะต้องเสียงต่ำเว้ย
เฮ้ยแล้วใครมาเปิดประตูวะทำไมแอร์ไม่เย็นด้วย
เหลืออีก14 คนแล้วล่ะยังไม่ได้ยิงเลยมัวแต่ขำกันเนี่ย
เฮ้ยพี่ airdrop ตด airdrop ตด
<laughs> ใครก็ได้เอาไปบำบัดทีไม่ไหวแล้ว
airdrop ตดเอ้ย airdrop ตดตรงไหนวะ
บอกตด ตรงหน้าตดข้างหน้าเนี่ยเป็น airdrop เฝ้าแน่เลย ไอ้พี่เจอคนยืนนิ่ง
เฮ้ยอย่าจับเขา
อันไม่ทันแล้วตายแล้ว
เฮ้ยก็เก็บของซะเลยก็อาจจะไปขี้ก็ได้พี่นี่
ทำไมอ่ะแต่มันเดินอยู่นะอาจจะไม่ใช่มนุษย์ก็ได้เอ๊ะแต่เราเล่นแรงในมือถือมันก็ไม่น่าจะเจอแล้วไหมไม่น่าจะเจอบอทนะแต่ทำไมมันยังมีอยู่นะ
อาจจะมีก็ได้เพราะว่าเราเล้งหล่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก
ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ลำเตี้ย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เย็ดเปล่าเย็ดเปล่า
หนูว่าเป็นเพราะว่าหนูไม่ได้กินน้ำลำไยแน่เลย
ทำไมอยากกินน้ำลำไยเหรอนะ
ใช่พูดขนาดนี้แล้วหนูไม่อยากกินมั้ง
ถ้ากินน้ำลำไยต้องพูดประโยค
ยายกินยำไยยำไยยายใหญ่ย้อย ฟ้าตาพัดปัดไปเรื่อยปัดปัดฟัก
เราจะปุ๊บ
ไก่เห็นนมนูนูเห็นนมไก่ต้านมือตื้อเพื่อมือตึกเย็นเช้าฟาดฟักกับปักปัดปักปัก
ไม่เคยถูก
อะไรต่ออุ่นอุ่น
สำลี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 
ต้มนึ่ง สามีไข่หอยจำมอยไข่หมี <laughs> ดีนะมีสติ
มีสตินะ เฮ้ยตกใจอะไรเสียงมันดังจังวะ โอ้ดากุนอฟ SVD ก็ได้เหรอฟามัส X ไปโกโก้ พี่ไม่มีปืนฉาดนะ
หนูมีปืนอะไรก็ไม่รู้ฉาดอ่ะ
ถ้าเกิดโดนฉาดเราอาจจะชะตาขาดก็ได้
เดี๋ยว หนูหาปืนฉาดอันอื่นดู
ไม่มีสไนเลยอยากได้สไนอ่ะ
คาไม่ใช่สไนเหรอ
คาสไนแต่อยากได้ที่มันดีกว่าคาไง
อะไรอ่ะฆ่าเหรอ
มันจะดังกว่านั้นอีก
ฆ่า
<laughs>
พี่วิ่งกลับมาที่เดิมทำไมอ่ะ
ก็มันไม่มีที่ไปเนี่ยโหนสลิงไว้โหนสลิงมันจะโดนยิงตายวะเราต้องข้ามไหมขอดูสถานการณ์ก่อน ดูแมปสิ
ฟองยูใส่
เราอยู่ตรงกลางวงแต่คนน่ะไปไหนหมด
คนเรือแปดคนเอง
แอะตรงนั้นมันคืออะไรวะนี่ไงไปซื้อการ์ดแล้วก็เปิดไอ้นี่ไหมเปิดบ้าน
เออ
เราต้องซื้อตรงไหนซื้อในบ้านในบ้านนี่ก็มีขายนะแต่เรามีตังค์เหรอ
หนูมี200
การ์ดมันเท่าไหร่วะเนี่ย
หนูให้ยืมมาเปล่า
พี่การ์ด นี่พี่เก็บละ มันมีตู้อยู่ในนี้ พี่การ์ดคืออันไหนวะเนี่ย ใครยิง
เดลัน
skill อะไรวะ นี่ไงกุญแจคลังแสง800
หนูมี400พี่หนูมี400
มันซื้อได้ที่ไหนเล่า
เอาตังรวมกันไม่ได้เหรอ
ไม่น่าไม่รู้เหมือนกันได้ไหม
ข้างบนมีเหรียญข้างบนมีเหรียญ
แต่ทำไมเลือดหนูไม่เต็ม
เออทำไมหนูเป็นไรอ่ะ
มัวแต่หัวเราะเลยเปล่าสติหลุด เฮ้ยเหลือ6 ตัวแล้วเนี่ยยังไม่ได้ยิงใครเลย <laughs> ไอ้ดอกวันนี้เก็บจากวะเนี่ย
พี่ตรงนี้มันน่าจะมีคนมา
โอ้นี่ไง AW เนี่ยรู้ได้ไงว่ามีคนมา
เพราะเมื่อกี้มันไม่มีรถจอดอะดิ
ใช่เหรอ
ใช่
เออว่ะระวังนะอย่าอยู่กับที่
หนูก็วิ่งอยู่นะวิ่งป้วนต้วนเลยตอนเนี้ย
เนี่ยมันมีรถจอดตรงนี้ด้วยอาจจะเป็นรถ drop หรือเปล่ามันมา
ใช่
drop อะไรตรงนี้วะ
มันจะมีโอกาสที่รถ drop บนต้นไม้ไหม
ไง ไอ้รถสะเทินน้ำสะเทินบกอันนี้นี่พี่ยังจำได้ดีเลยตอนสมัยก่อนนะ
มันจะเดินน้ำลำบกยังไง
ก็หนูขับตอนนั้นแล้วหนูขับไปแล้วก็ไม่เจเสใยดีพี่เลยลองปะล่ะเนี่ยคันเนี้ยคันขาวๆเนี่ย
อ๋อจำได้แล้ว มันเก่าแล้วอะดิ
อุ้ยไอ้ดอบตกอีกแล้วไอ้ดอบตกตรงบ้านเห็นไหมด้านล่าง
มันนานแล้ว เห็น
เอาแม่ไหมเอ๊ะคนมันไปไหนหมดวะ ใจคอไม่ดีเลยกลัวอย่างเดียวเนี่ย
หนูรู้สึกว่ากลิ่นไม่ดีเลย
กลัวเราจะอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยเหมือนมีคนยิง
ยิงใครยิงเราเหรอ
ใช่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 มันยิงเฉียว หัวหนูไปนิดนึง
ตรงไหน หนูวิ่งมาจากตรงไหนเมื่อกี้ เฮ้ยได้ยินเหมือนกัน ขึ้นด้านบนไหมล่ะกระโดดด้วยกระโดดด้วยวิ่งด้วยกระโดดด้วยถือมือวิ่งจะได้ไวๆเสียงอย่างนี้ต้องอยู่ในระยะไกลๆแน่ๆเลย
เมื่อกี้แบบมันจิ้วผ่านหูไปเลยอ่ะ
เชี่ยวเลยเหรอ เราต้องไปไหมมันไล่เราขนาดนั้นนะ
เออ เธอเราขอยิงหัวแน่
ไม่มีรถจอดตรงนี้ มีคนมาซื้ออุปกรณ์นั่นไงมันยืนนิ่งๆเห็นไหมมาด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่จะจรเลยครับจ่า
เออยืนนิ่งทำไมยืนนิ่งทำไม
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
เราเปิดจุดแล้วนะเย้ยเย้ยอะไรอะไรอะไร ยิงไม่สู้ไม่เสียกันเลย แล้วยิงอะไรวะเนี่ย
Support ที่จริงใจเดี๋ยวหนูไม่ได้อะไรเลยพี่
แต่ assist ไง assist
งั้นเมื่อกี้หนูไม่ได้ยิงไง
เดี๋ยว5 ตัวเลย5 ตัวมันมีคนมาซื้ออุปกรณ์เนี่ย
ก็น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้ป่ะ
มันไปยืนทำอะไรตรงนั้นนะ
กำลังเปลี่ยนของอยู่ป่ะ
ไม่มีตัวยืนนิ่งด้วยทำไมมันยืนนิ่ง เอ๊ะ ไม่นะ ตรงไหนตรงไหน มาหน้าเราแล้ว
เย้
เอาว่าซ้ำมาเลยซ้ำมาเลย
พี่ หนูบวกได้หนูบวกได้
เพื่อนมันอยู่ข้างหน้าปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน โอ้โห โอ้โห ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงว่า หนูบวกได้
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนลูกซองไงหนูปังปังมัน2 เม็ดมันหายเลย
เออใช่โคตรเก่งเลยอ่ะ
ไงแชมป์แรกหลังจากที่
หนูได้ support ที่จริงใจอ่ะ
สปอร์ตที่จริงใจด้วย แชมป์แรกหลังจากที่ ดองมานานเห็นไหมมันขยับไปเรื่อยๆเห็นไหมจากที่3ที่2แล้วก็มาที่1เป็นไง
เออมันก็พัฒนาขึ้นอยู่
ใช่ไหมยิงได้ตั้ง1ตัวนะหนูน่ะ
ใช่หนูเป็น support ที่จริงใจ
<laughs> โอเคครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ก้องและก็พี่ฟอร์ด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายจ้า
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, I'm crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้.